คุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ได้ยินเสียงดังกรอบแกรบในข้อเมื่อเคลื่อนไหว มีอาการปวดข้อบวม ข้อโก่งผิดรูปร่าง ปวดตามข้อต่างๆ ขยับข้อได้ยาก มีการเคลื่อนไหวข้อได้น้อยลง แสดงว่ากระดูกข้อเข่าของคุณมีความเสื่อมเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อดีบูเน่ ทุกปัญหา โรคกระดูกจะหมดไป โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเสื่อม นิ้วล็อก ปวดข้อ ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนนาน ดูแลใส่ใจห่วงใยกระดูกด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อ ดีบูเน่
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุย่างเข้า หกสิบ ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโคลลาเจนร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโคลลาเจนและดีบูน เมื่อการทานโคลลาเจนและดีบูนเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย